น้องๆเพื่อนๆนะสวัสดีทุกคนถ้าใครที่ได้เข้าไปดูในช่องแสมแพมวันนี้นะคะหรือว่าในช่องของจลอเองมันมีหลายประโยคและหลายครั้งหลายหนที่จลหนึ่งพูดถึงสาวิตรีนะจลหนึ่งพูดถึงอีดำนะทุกครั้งที่พูดถึงอีดำในแบบออกแนวทะลึ่งลามกจกกระเปดอะไรพวกนี้จลหนึ่งไม่เคยปฏิเสธว่าไม่สนใจไม่แคร์ไม่ใยดีหรือว่ารังเกียจอีกุลาคนนี้เลยพี่สมใจสวัสดีค่ะพี่อดุลสวัสดีค่ะทุกคนสังเกตไหมว่าอย่าหาว่าหลงตัวเองเลยนะคะ สาวิตรีสังเกตมานานแล้วนะ คือพยายามนิ่งแล้วพยายามนิ่งไม่ต่อล้อต่อเถียงไม่ไม่ต่อเรื่องนี้นะคะพยายามนิ่งไม่เคยต่อปากต่อคำเรื่องเกี่ยวกับชู้สาวหรือว่าอะไรพวกนี้ แต่คุณสังเกตพฤติกรรมของจลหนึ่งไหมคะว่าไม่เคยมีความเกรงใจจลสองเลยแม้แต่น้อยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะพฤติกรรมที่เกี่ยวกับการพูดถึงน้องเมียแบบแนวแนวชู้สาว ทุกคนเห็นเหมือนกันไหมคะว่ามีแบบนี้กี่ครั้งกี่หนนะ มีประเด็นแบบนี้กี่ครั้งกี่หน เขาไม่เคยแสดงท่าทางรังเกียจหรืออะไรเลยซ้ำหนักยังอยากแสดงออกให้เมียเห็นว่า พูดถึงดำแจ๊ะในแนวทางไหน ถูกไหมคะสเลเตวันนี้เราไปด้วยกันมาหลายครั้งนะคะไม่ว่าจะอยาก mouth to mouth ไม่ว่าจะเมื่อก่อนที่มีประเด็นลูกชู้เขาเคยปฏิเสธอะไรทำนองนี้ไหมคะเขาเคยปฏิเสธอะไรทำนองนี้ไหมคะ เมื่อก่อนจะมีประเด็นลูกชู้สาวิตรีเป็นชู้กับเขาชมพู่คือลูกชู้ ต่างๆนานาที่เป็นประเด็นชู้สาวเขาเคยออกมาปฏิเสธไหมคะไม่เคยเลย นะแล้วก็ผ่านประเด็นแบบนี้มาหลายครั้งหลายหนอีกุลาคนเนี้ย ไม่ได้อยากจะให้ความสำคัญเท่าไหร่แต่ยิ่งนานวันยิ่งใกล้วัน เขายิ่งแสดงออกมาแสดงออกมาไม่มีความเกรงอกเกรงใจภรรยาแม้แต่น้อย ถ้าใครได้ดูผ่านช่องป้ายานเมื่อวานนะคะที่ที่ป้ายานตัดคลิปมานะมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปใกล้ผัว ประมาณว่าอยากจะโอบอยากจะแตะอยากจะอะไรอ่อยอะค่ะอ่อยผัวทำไงคะ เมื่อวานผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีขาวผ่านช่องป้ายานนะอันนี้สาวิตรีติดตามผ่านช่องป้ายานทำท่าอ่อยอะ ผัวทำไงคะสะบัดแล้วไปนั่งต้นดอกกุหลาบนะเดินหนีไปนั่งที่ต้นดอกกุหลาบแล้วตามไปอีกตามไปอ่อยอีกตามไปอ่อยอีกแล้วผัวทำไงคะเขาเดินหนีนะ ผัวเดินไปนั่งที่ต้นกุหลาบแล้วนางก็ตามไปอ่อยอีกแล้วเขาเดินหนี พฤติกรรมหลายครั้งที่เกี่ยวกับแบบนี้นะคะจลหนึ่งไม่เคยให้ความสำคัญจลสองเลยพี่ฮีโร่สวัสดีค่ะโอ้โหมาได้ไงเนี่ยเป็นไงบ้าง พฤติกรรมแบบนี้ ตอนช่วงต้นปีหกสามที่ยังจับคนร้ายไม่ได้นะคะ รู้ได้ยังไงคะเขารักกันจะตาย แค่ใช้ความรู้สึกส่วนตัวค่ะอันนี้มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของสาวิตรีที่ประเมินจาก พี่ชมพู่สามโคกสวัสดีค่ะพี่จิสวัสดีค่ะที่สาวิตรีพูดไปเมื่อกี้จากภาพที่เห็นสาวิตรีใช้ความรู้สึกส่วนตัววิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้รู้หรอกค่ะ นะ บอกได้เลยว่าทุกสิ่งที่พูดออกมาตอนนี้แล้วก็ไลฟ์นี้ บอกออกมาตรงๆว่านี่เป็นความรู้สึกส่วนตัวของสาวิตรีมันเป็นความรู้สึกค่ะ ความรู้สึกที่วิจารณ์มาจากภาพที่มันเป็นหลักฐานเข้าใจอะไรไหมคะ นะ คุณรู้จักไหม ความรู้สึกความผิดสังเกตความผิดปกติความจับพิรุธที่ออกมาจากภาพที่มันเป็นหลักฐานความไม่เกรงอกเกรงใจเมียที่พูดถึงหญิงอื่นแม้ว่าหญิงนั้นจะเป็นน้องเมีย พูดออกมาในลักษณะลามกจกกระเปดพูดออกมาในลักษณะชู้สาวนะไม่เคยเกรงใจผู้เป็นเมียเลย ไม่ว่าจะ mouth to mouth นะ ไม่ว่าจะว่าหลังจากนี้เจอกันหลังจากนั้นเจอกัน พูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้เกี้ยวพาราสี ไม่อยากจะบอกหรอกค่ะ จริงๆแล้วมันก็คลุมเครืออยู่นะมันก็คลุมเครืออยู่แต่มันทำให้อดคิดไม่ได้ ว่าเหตุผลที่น้องชมพู่เสียชีวิตมันเกิดจากอะไร ก่อนหน้านี้ตอนต้นปีหกสามนะคะมีจดหมายฉบับหนึ่งเขียนมาหาสาวิตรีแต่เราเก็บไว้เป็นความลับนะ มีจดหมายจดหมายฉบับนั้นเขียนไว้ว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นมาจาก มีคนที่มาอาศัยบ้านพ่อของเธออยู่นะ ที่บ้านหลังใหญ่หลังนึงเอางี้แล้วกันสมมุติว่าเป็นนิทานก็แล้วกันนะคะสมมุติว่าเป็นนิทานนะ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาจากครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งที่มีคนจรจัดมาขออาศัยจนสุดท้ายได้กลายเป็นคนสวนนะจนสุดท้ายได้กลายเป็นคนสวนคนสวนคนนั้นได้พักพิงอาศัยอยู่ที่บ้านหลังใหญ่หลังนี้เป็นเวลานานเนิ่นนานไปคนสวนคนนี้ ก็ได้คิดบางสิ่งบางอย่างนอกลู่นอกทาง กับลูกสาวเจ้าของบ้านโดยที่ลูกสาวเจ้าของบ้านเขามีสามีอยู่แล้ว วันหนึ่ง เมื่อสามีของนางออกไปทำงานนอกบ้าน มีอยู่วันหนึ่งสามีของนางออกไปทำงานนอกบ้าน คนสวนคนนี้วางแผนที่จะทำให้นางต้องวิ่งออกไปที่ป่าแห่งหนึ่ง วางแผนให้ผู้หญิงคนนี้วางแผนให้ลูกสาวเจ้าของบ้านจำเป็นต้องวิ่งออกไปที่ป่า ใช้กลอุบาย ทำให้ลูกสาวเจ้าของบ้านต้องวิ่งออกไปในป่า แต่เหตุการณ์ไม่ได้เป็นไปตามที่คิด สุดท้ายเกิดเหตุสลดมีเด็กน้อยเสียชีวิต นะ ไม่อยากจะออกมาพูดหรอกไม่อยากจะออกมาพูดหรอกแต่มันทำให้คิด สวัสดีทุกคนนะ นั่นแหละจริงๆแล้วไม่อยากจะพูดไม่อยากจะสื่อให้เห็นว่า มันเป็นไปได้ไหม นะสาวิตรีไม่เคยอยากจะออกมาพูดเรื่องนี้เลยไม่อยากจะต่อเลย แต่เขาไม่หยุดเขาไม่หยุดสังเกตไหมคะ คนสวนคนนั้นรู้ว่าสามีของคนที่เธอแอบรักอ่ะเขาไม่อยู่พี่อำไพสวัสดีค่ะพรุ่งนี้ถึงส่งของให้นะ พฤติกรรมที่ผ่านมาหลายครั้งหลายหนเกี่ยวกับประเด็นชู้สาว มันทำให้คิดนะ ผู้ชายที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ แป๊กสวัสดีค่ะ <laughs> ผู้ชายที่คลั่งรักผู้ชายที่คลั่งเกี่ยวกับเอ่อ เรื่อง เขาเรียกว่าเรื่องอะไรเรื่องแบบนี้นะ ผู้ชายที่มีความคลั่งเกี่ยวกับหญิงเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ มาหยุดอยู่ได้ยังไงห้าปีหกปีเจ็ดปี นะเขาหยุดตัวเองอยู่ตรงนั้นได้ยังไงห้าปีหกปีเจ็ดปีโดยที่ไม่มีทางปลดปล่อยอะไรเลย ออกมาพูดจาอย่างนั้นอย่างนี้ให้คนเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องชู้สาว ตอนแรกสาวิตรีไม่อยากจะใส่ใจหรอกนะคะแล้วที่สาวิตรีเชื่อเรื่องคดีน้องชมพู่นะคะ เชื่อตามเหตุและผล เขาบอกว่าดำแจ๊แอบชอบเขาดูเหมือนน่าจะไม่ใช่แล้วขอบคุณค่ะพี่ฮีโร่น่าจะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วพี่ อีดำแจ๊คนเนี้ย เป็นผู้หญิงที่ไม่เคยร่านไปหาผู้ชายไม่เคยไปแย่งตบตีผู้ชายในเมืองหลวงนะอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆที่บ้าน ผู้ชายที่มาเป็นสามีคนที่มาจีบคนที่มาคุยคือคนที่ดำแจ๊เลือก พวกเขาวิ่งมาหาสาวิตรีที่บ้านมาจีบ ไม่ใช่คนเดียวค่ะ นะผู้ชายที่เป็นสามีคือคนที่สาวิตรีเลือก ผ่านสายตาพ่อแม่ ผ่านสายตาชาวบ้าน มีการสู่ขออย่างถูกต้อง ไม่ต้องวิ่งไปแย่งตบตีกับใครเราอยู่ที่บ้าน มีกระบวนขันหมากมีกระบวนขันหมากมาสู่ขอมีงานมั่นมีงานแต่ง สาวิตรีไม่เคยไปแย่งผู้ชายถึงแม้จะดำ ถึงแม้ว่าคนอื่นจะมองว่าขี้เหร่นะแต่บอกไว้เลยว่าสาวิตรีไม่เคยไปแย่งผัวกับใคร ไม่เคยไปแย่งผู้ชายไม่มีประวัติตบตีแย่งผู้ชายค่ะ นั่งดำๆอยู่ที่บ้านนี่แหละ นะดำอย่างมีคุณค่านะ ต่างกับบางคนนะคะ ต่างกับบางคน คุณได้มาแค่ซากอะ ชักกี้เธอได้เห็นไหมเธอได้เห็นสามีของเธอออกมาร่ายไหมเธอได้เห็นสามีของเธอออกมาภาพไหมกี่ครั้งกี่หนไม่ว่าจะ mouth to mouth ไม่ว่าจะนัดเจออย่างนั้นอย่างนี้นะ ไม่ว่าจะวันนี้นะจ๊ะนะจ๊ะพี่เขยพี่เขยเธอได้ยินเสียงเขาพูดไหมหญิงชักกี้ชักกี้ เธอมันไม่มีราคาเธอได้มาแค่ซากอะ เธอได้มาแค่ซาก เห็นที่เขาพูดไหมเห็นที่เขาสื่อถึงฉันไหมชักกี้ แหมก็พี่เขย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 อย่างนั้นพี่เขยอย่างนี้ เขาเคยปฏิเสธไหมว่า อีดำนี่มันโคตรน่ารังเกียจน่าขยะแขยงกูไม่เคยจะเสน่หามันเลยเขาเคยพูดไหมหญิง เขาเคยพูดไหม สิ่งที่เขาไลฟ์สดสิ่งที่เขาพูดออกมามันสื่อให้เห็นว่าเธอมันไร้ค่าเธอมันไม่มีราคาดูเขาพูดกับฉันสิดูเขาสื่อสารถึงฉันสิ พี่เขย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 ไปรับลูกให้หน่อยนะพี่เขยพี่เขย มันจริงเหรอคะพี่เขยมันจริงเหรอ แล้วคุณทำไมไม่บอกท่านท่านไปล่ะคะว่าคุณอะไปรับน้องทุกวี่ทุกวันน้องเลิกเรียนอะนะน้องชมพู่เลิกเรียนไปรับให้ทุกวันทุกวันเลยค่ะน้องให้กอดน้องให้อุ้มน้องเห็นน้องก็วิ่งตามแค่กระดิกนิ้วน้องก็วิ่งตามทำไมคุณไม่บอกท่านท่านว่าอย่างนี้ล่ะคะว่าสนิทกับน้องมากๆเลยสนิทกับชมพู่มากๆเลยเลิกเรียนนะลุงต้องไปรับนะเลิกเรียนลุงก็ไปรับ แค่เห็นแค่กระดิกนิ้วน้องก็วิ่งตามทำไมไม่พูดล่ะคะทำไมไปบอกอีกอย่างว่า เขาไม่ให้อุ้ม เขาไม่ไม่ให้อุ้มง่ายๆ ถ้าไม่มีพี่สาวเขาเขาก็จะไม่ยอมให้อุ้ม ทำไมมันเป็นอย่างนี้ แล้วหน้าไลฟ์เป็นไงคะแล้วหน้าไลฟ์เป็นไงพี่เขยพี่เขยพี่เขยไปรับน้องให้หน่อยนะวันนี้พี่เขยอยู่ไหนพี่เขยไปรับน้องให้หน่อยนะ ดูสิหญิงดูสิชักกี้เธอดูผัวเธอสินะเธอดูผัวเธอสิเธอนี่แอ่นให้ถึงขนาดนี้นะแอ่นให้ถึงขนาดนี้มันยังผลักมือเธอแล้วไปนั่งตรงต้นกุหลาบอะ หูยต้องมีแบบต้องยังไง ต้องยังไงเมื่อวานใครเห็นในในช่องของประยานที่ประยานทำคลิปมาไหมคะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามจะอ่อยผู้ชายคนหนึ่งนะ นี่เลยทำท่าแบบนี้เลย แทบแนบอะแทบแนบ แล้วเป็นไงคะผู้ชายทำไง เดินไปที่ต้นกุหลาบ ไปนั่งไปนั่งเก๊กอยู่ตรงต้นกุหลาบยังตามไปอ่อยอีก ตามไปอ่อยอีกแล้วสนใจไหมคะชักกี้เธอเถียงฉันมาเถียงฉันมาเลยชักกี้ฉันเห็น ผ่านช่องพยานอะมีการแอ่นแบบอ่อยแบบนี้แทบแนบเลยนะต่อสายต่อสายตาต่อหน้าต่อตาต่อหน้าสายตาพวกริ้วล้อของเธอพวกนั้นก็เฮกันใหญ่พวกนั้นก็เชียร์กันใหญ่ แต่เป็นไงคะหน้าแหก เขาไม่เอา นู่นเขาไปนั่งตรงต้นกุหลาบหนามนู่น แล้วดูพฤติกรรมที่เขาพูดถึงคนอื่นสิดูพฤติกรรมที่เขาพูดถึงน้องเมียมึงสิชักกี้มึงอยู่ได้ยังไงอีเฝ้าซาก แปลอะไรออกบ้างไหมสมองอ่ะเคยอ่านวิเคราะห์อะไรได้บ้างไหมสมองมึงอ่ะ โคตรสงสารมึงเลยว่ะโง่ในโง่โง่ในโง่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 อ่ะ ทุกครั้งที่อ่อย มันเคยสนใจมึงไหม แหมได้กินแตงโมชิ้นหนึ่งนี่อู้ยต่อชีวิตไปได้อีกพันปี ได้กินแตงโมชิ้นหนึ่งนี่นะ ต่อชีวิตได้พันปีมึงก็รู้ว่าเขาสร้างภาพอ่ะแต่มึงก็ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่น ดูพฤติกรรมที่มันพูดถึงผู้หญิงคนอื่นสิต่อหน้าต่อตามึงอ่ะชักกี้ <laughs> ใช่ไหมคบมา นอนเฝ้าซาก ถึงขนาดมันขึ้นไปนอนห้องพระแล้วมึงยังจะตามขึ้นไปอีกอ่ะ อุ้ย ถ้าเป็นกูนะกูไปบวชชีที่วัดดีกว่าถึงขนาดนั้นนะนะ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งไปนอนห้องพระได้นี่ ผัวไร้เมียเข้าไปพิมพ์ผัวไร้เมียเข้าไปพิมพ์เย็นนี้จะตามขึ้นไปนอนห้องพัดลมด้วย